กันแล้วไป
วิถีสารคามครับ มื้อนี้เฮาก็มีเมนู กินเที่ยงนะครับมื้อนี้ สูตรลาบหมูสูตรสนามบินนะครับ สูตรเอ็ดนะครับ <laughs> สูตรเอทนานะครับ
เวียดนา
เดี๋ยวเราจะติดตามกันไปครับ นี่ครับ นี่ สิมี ตับนะครับ หนังแล้วก็ใส่อ่อนนะครับ เสียงกี้สีเกี้ยง นี่ ลาบหมูสูตรสนามบินนะครับเด้อ นี่มีดเฮาโอ้พญาครับดวงนี้ครับ เยอะครับ เยอะครับ
ประหารไรตัวเดียวเลย
โอ้น่ะ แม่น้องนี่ยังคักนี่หั่นนี่คักขนาดเลยนี่ เลือดนะครับบ่แม่นเลือดแปลงนะครับมื้อนี้เฮาสิกินเป็นเลือด ลาบเลือดหมูนี่แหละครับแต่ว่าสูตรสนามบินนะครับ
สอง
โอเคครับ วันนี้เฮาก็สิข้างน้ำนะครับเฮาไปหาข้างน้ำก่อนนะครับเด้อ
มีสิว่า
นี่ ตะไคร้เฮามาแล้วครับ
โอ้หมอคือเดือดเว้ยปะ
ว้าโอ้ข้างแล้ว
เกลือใส่ไปเกลือใส่ไป
หมอจะระเบิด เยอะเลย
เทคโนโลยีทันสมัยนะครับ
เสียบปูระเบิดปุ้มเลย
ใส่เกลือใส่เกลือ
เดือดแล้วครับ
เติมน้ำลงอีกเนี่ยน้ำหน่อยพุ่น
ใบมะกรูด หรือขี้หูดเฮาเอาหนังใส่วะเอาหนังใส่เนี่ย
รอบ ไหนนี่ใส่นี่
เอาใส่ลวด
รอบมาหันเบิดค่ามีไป1,600 1,700
ครับเกลือใส่น้ำนะครับ
ตำรวจจับตำรวจครับตำรวจเลยว่ะ
เอาก็ดีต้มให้มันสุกนะครับ ต้มข้างในให้มันสุกซะก่อนกับหนัง เพื่อเฮาสิหั่น
นี่ก็เรียก
นะครับ
คุ้มตัวนักโทษที่บ้านเป็น
นี่ เสียงกี้
คาดัก
เสียงเก
แกงดัก
ไม่กับความ
ดัก้โจยไหม กับซุ้มตำรวจยุ่งกันนะนะคุณได้คุ้ม
ดิมดิมดิม
ครับผม
ตัวกันไป
ปัดปัด มันสิบ่สุกไง
บังครับ
โอ้มันจังสุกง่ายเนาะ
ง่ายครับ
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
ได้
ผมเห็นเขาเห็นผัดตับไหมครับเส้นผักกาดเนี่ยครับผักหอมครับ
ปิดประเทศได้
โอ้เป็นแต่เสียบบ่เนาะครับ
ผัดตับ
ผัดตับเส้น
เป็นผักแป้น
อัน
โอ้
ดอกกัน
ใบอันขึ้นช่ายกุ้ยช่ายติ
แม่นครับ
ไม่ใช่
มันก็แซ่บตัวร้านข้าวต้มเขาแห่งเงิน
โอ้ย
กุ้ยช่ายขาวพุ่นตัว
จะเที่ยวว่าเฮีย
กุ้ยช่ายขาวนี่เขาปลูกแล้วเขาก็สิเอาแนวงุ้มไว้นะครับมันถึงเป็นขาวบ่ถึกแดดนะครับ
อัน ซุ่มที่จับที่ว่าจับอยู่แก๊งเขาไปในคุกน่ะ
ผักแป้น
นี่ใส่เข้าไป
ถือมันซุ่มที่มันจับเขามาก่อนน่ะ
ผักแป้นตัวพี่
เอาผักแว่นมา
ถือพอดีได้หยิบย้อนหน้าเขาต้มเลยเขาไปในคุก
แม่นครับผักแป้น
โอ
เขาไปตำรวจเลย้
นี่ครับ
ตั้งได้หูสิวะ
ใส่ลักษณะนี้ครับ
สไลด์เขาเบิดเลยเด้สัตว์
เคยจับเขามาแล้ววันนี้เจ้าของเขาไปยุ่งข้างในเขาวันนี้
เดี๋ยวเราต้มสุกแล้วเดี๋ยวเราจังมาว่ากันนะครับผม
เขาอยู่คา
นี่ครับสูตรหอมๆของเราหากผักชีเราก่อนลงเราก็
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เคาะได้ครับสูตรเด็ดครับ ปกติเขาก็เอาทุบเอาตำเอาล่ะครับเราแบบว่ามันต้อง
เป็นพิเศษ
พิเศษนะครับ สนามบินนะครับ เชฟรัฐมื้อนี้เรา
มาทางไหนอีสุดท้ายบีเขาอยู่บ้านนี่แหละ
<laughs> สูตรเอทนานะ
เจ้าของสูตรเพิ่นอยู่เกาหลี
นี่เรามาเบิ่งผักกันครับ
อัน
นี่
ว่ามัน
ผักชี
ถ้าเจ้าปลูกผักอันนี้ผักหอมผักหอมธรรมดาเฮานี่
ผักอีหยังนะครับมันเชฟดิม
กวดเป้ากวดพลาสติกเป้ามากวดน้ำตัดไปออกย้อนลงไปมันเกิดอยู่บ่
ครับ
เออ
เห็นนั่นเห็นเขาเฮ็ดไง เฮ็ด กินในบ้านไหม
ผักชี ต้นหอมเท่าละครับ
ต้องอยู่ให้ไปเฮ็ด ตั้งไว้ดีเรียงไว้เลยอ่ะ
ก่อนที่เอามาใส่เขาก็เอาต้นหอมกับผักชีนี่ไปหัดยางซะก่อนเนาะ
คลิป อันนี้บ่ได้อยู่
เอาไปหัดยางซะก่อนแล้วก็จัง
มันบ่เกิดอยู่
ไอ้เขาที่
มา แกะออกนะครับเป็นสูตรให้หัด
นี่เขาไงฟ้านี่สูงไง
บ่
ให้มัน
ได้ไงดิ
เป็นตาแซ่บนะครับ
บ่ปาดนี่ปั๊บไงนี่ลงเอาบ้าน
ครับวิธีการหั่นผักชีเฮา
บ่เอาตั้งนี้ได้ไหมตั้งนี้ได้ไหมเอาหยอดลงนี้ได้ไหม
อันนี้หั่นใส่ลาบบ่ครับหั่นใส่ต้มครับนี่
น้ำ เต็มเลยน้ำที่เราเอาหยอดลงนี้ไหม
หั่นใส่ลาบครับ
โอเค
แต่เขาหอมแท้เลย
แม่นมันบ่ตาย
โอ้เขียงไม้ขามพร้อมได้นี่
เขาเห็นเขาปาด
แช่น้ำมันตายดิเด้อ
ปาดไงนู่น
มีดกับมีดเข่าทาได้ครับมีด
ตั้งแช่น้ำมันตายเด้อ
ปกติเขาจะฟองน้ำเนี่ย
ตรงนี้
สุดยอดครับ
บ่นี่ผมเห็นแช่น้ำ
สุดยอดนะครับบางระจันน้อยครับอันนี้
บ่ตายเขาอาจจะนี่เขาอาจจะเป็นน้ำยาปุ๋ยไง
มีด ปาดหมากไง
มันปลูกไว้ในเฮือนเลย
นะครับ
เออมันเป็นน้ำธรรมดาต้องเป็น
คือ
เดี๋ยว
น้ำ
จังซี่ส่วนมากเขาสิใส่ขวดน้อยๆจังซั่น
หั่นหอมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
แม่นครับ
ครับ
หมายถึงว่าอันญาติที่เรียกว่าได้มื้อแลงนะ
เนื้อก็ต้มนี่ใกล้สุกแล้วนะครับ
ญาติซอ
เนื้อนี่เราก็สิ
ได้กินได้หยังกิน
เอาสิบีบบักนาวใส่กับเกลือใส่จักหน่อยแล้วก็ปั้นน้ำเอานะครับ
อ๋อมาได้ลาบหมู
ปั้นน้ำแล้วก็ล้วนแล้วก็สิไปลวก
แต่อันถ้าเขามาก็เอาที่เขามาให้เด้อถ้าเขามา
ในหม้อนี่นะครับปั้นเป็นก้อนนะครับ นวลนะครับเดี๋ยวถาบักนาวครับช่วงนี้
เอารถเจ้าอยู่ไส
ยังไหมครับบักนาว
ลงไป
คั่นบักนาวไว้ว่าซั่น
นั่น
ขันไปเลย
เอาปลาบักนาวใส่ครับตอนนี้ สูตรสนามบินครับวันนี้
เฮ้ยมันกินบ่เพี้ย อยู่ไส นี่มาเอานี่เพิ่นไว้เก็บมานี่เต็มเลยนี่ บ่ค่อยได้ใส่หรอกี่บ่แกงทำไมเสีย
น บักนาวใส่ครับ เลือดเอาสีสมๆจังหน่อยพุ่นละ
จงให้เราใส่อันทอดไข่จักหน่อยเท่านั้น
ไปต้มไข่สัน
ฮะ
ต้มไข่
ต้มก็ต้มนะ ทอดไข่จังได๋
อ่ะอันนี้
ต้ม
ปิดนะรับปิด
เกลือใส่จักหน่อยนี่
เอาลงความกันนั่นนี่หรือว่าหึ
แกงหน่อไม้ที่ป๋าคือได้เก็บผักขาเลย
โอ้แกงก็ไม่เกี่ยวไป อันแม่ผู้รู้แกง
โอ้แม่ตุลู <laughs> โอ้ยเงือดไหลเด้
เอาฝากเขาเจ้าย่ำเช้าเราก็ได้มาเทื่อละอันถุงอยู่เด้อล่ะ
นี่ ขั้นครับผม ขั้นแซ่บๆรวดมาเนี่ย
เดี๋ยวค่อย
ล้างมือด้วยครับ
<laughs> ล้างมือล้างแอลกอฮอล์หมดทุกคนแล้วครับมื้อนี้ อากาศเฮาโล่งดีครับว่า อันตรายแล้วครับมื้อนี้ ลมเย็นดี
อัน
ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วนะครับ
แล้วเห็นบ่ได้เงินแสนมาก็ไล่คุ้ยมาเลยมื้อนี้
มาเดินลูกบอลเทลูกบอลทางเลย มันบดหูลูกบอลเลี้ยงเลี้ยงต่ำ
คุ้ยมาเลยมัน
นี่ปั้นน้ำออกสิครับ
เด็กเดียวจะป้าเป็นมีเงินเป็นล้านเลยเนี่ย
เอาละ
คู่ละแสนไหมครับมันเป็นล้าน 2 ล้าน
บอกว่าอะไรสมองหน่อยได้เคียง
ก่อน ก่อนใหญ่ๆโลดแปะๆเออก่อนใหญ่ๆแปะๆเอา
ทางไปยัง
แล้วว่าตอนนี้ละก็ว่า
มันจั่งสิ สุกง่ายนะครับให้มันสุกจักหน่อยนะครับเพราะว่า หมูเดี๋ยวนี้มันก็ จั่งใดเราต้องฆ่าเชื้อจักหน่อยนะครับ เรานั่นก้อยนะครับเพราะว่าเราบ่ได้คาโครงคันคาโครงนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสจะคลิปต่อไป <laughs> นี่ ปั่นแล้ว
เอาตัวแทนจากไทยจบที่ 121 กิโลเมตร
เอาบัดนี้เรา น้ำล้วนนะครับน้ำที่เราปั่นนะครับเราจะเทลงเลย
เทรลสุดโหดระดับโลก จบเสยเนี่ย
คนลางคนก็สิล้วนก่อนนะครับ
ก็เลย
ธนาธร
คนลางคนก็เทลงเลยก็บ่เป็นหยังครับนัวคือเก่าครับ น้ำนัวมัน
มันอยู่เป็น รับทราบของกลางห้าง
แล้วมันสิกลับมาอยู่
เอาครับ
ไม่
ตอนนี้
รู้
อ้าวได้แล้วครับ
เคยมีคนที่หนี
นะครับ
มันเป็นตัวแทนของ
คนสอบของ
หลังจากที่เราปั่นน้ำ
ทีมชาติไทย
มันก็อยู่ว่าได้
แล้วนะครับเด้อ
เบิ่ง
ปั่นน้ำแล้ว
ปั้นน้ำแล้ว
มันก็อยู่ว่าสั่งกันอยู่ว่าครับนะสั่งกันยังก็
เป็นลักษณะนี้
รีวิวสูตรสนามบินนะครับเด้อนี่
สั่งคนดีให้
ของหัวหน้าเอธนา เจ้าของสูตรเพิ่นอยู่เกาหลีเพิ่นมอบให้ลูกพี่บ่อยเพิ่นเฮ็ดแทน จะกินได้บ่สูตรสนามบิน
เอาดีกว่าครับตักกันตอนชุ่ม
เออเอาออกแน่ออกแน่
นี่ไหม มาชุ่มก่อนไหมครับ
เออ
นี่แหละครับเบิ่งจ้าๆนี่ครับนี่แหละคือที่เด็ดของมันแหละครับนี่สูตรสนามบินนี่
เบิ่งนะครับเบอร์
อันนี้เชฟ
เก็บแซ่บเลย
มันติดขอบๆนะครับ
อันนี้เชฟรัดโคกศรี อันนี้เชฟบอยสารคาม
น้ำบ่ต้อง
น้อย
เจ็บกาฬสินธุ์ลิ้นหนัก
ต้องได้ยุกสินแล้วมันก็ต้องกินน้ำจังหน่อยเด้
กาฬสินธุ์ลิ้นหนักเลยครับ
มันต้องหากเด้ สิลิ้นหนัก
โอ
แล้วข้ามน้ำบ่ต้อง
้ นี่แหละครับต่อไปจะได้ตามหาเด้อ
101เด้ 101เด้
ลาบหมูสูตรสนามบิน
ร้อยเอ็ด จังหวัดครับร้อยเอ็ดนี่
<laughs> อยู่ลงไปครับ อยู่ลงใส่น้ำครับ
สูตรสนามบินสามพ่อครัว
ลงใส่น้ำเลย ตอนนึงผมจะฝาก
แซ่บหรอพี่น้องเอ้
นี่ แซ่บๆรสมานี่แซ่บๆรสมานี่
ย
จะๆเลยสูตรสนามบินแซ่บๆจะๆเลย
แซ่บเลยมานี่ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ
เชฟรัดเชฟดิม เชฟบอยสุด
ครับผม
ติดตามกันต่อไปครับ
ยอด
ครับหลังจากที่เราต้มแล้วเราก็มาหั่นนะครับ
ต้องมาบ่เนี่ย ต้องเลือกอะไร
มักตอนน้อยตอนใหญ่ มักตอนน้อยตอนใหญ่ แซ่บรสมานี่ ซิมพร้อมกันเลยเด้อครับเด้อคนหั่นก็ได้ แต่เก่านี่คันผมได้รับหน้าที่หั่นข้างในนี่
แบบถึง
ต้องเฮ็ดแจ่วมาพร้อมเนี่ย <laughs> กินไปพร้อมนะครับ นั่งแซ่บแล้วหูติ่งเยิบๆๆเหลียวมายามใด นี่แหละครับ หั่นทุกอย่างลงไปนะครับ มีเสียงกี้สุกแล้วนะครับ
มาพริกด้วยครับนี่อันนี้ กินได้ป่ะ เรื่องนี้
ปีนเลยก็ได้ครับปีนเลยก็ได้ นี่อันนี้สุกแล้วเราจะปีนนะครับ
กินเข้าบับ
ปีนนะครับ สุกเขาก็จะเอาสุกพอดีนะครับอย่าสุกหลายคันสุกหลายมันสิ
มีใบเบอร์บ่ล่ะดิ ใบเบอร์เขาเหลืออยู่เหลืออยู่เนี่ยนะ
แข็งนะครับแข็งมันสิบ่นวลนะครับ
ใบเขียวๆเห็นไหม
ได้บีออกครับนี่
เดี๋ยวปีนก่อน
นี่ดิใบเบอร์มาดิ
ยามนั้นเราก็เอาไปใส่หม้อให้มันเย็นเราก็จังบีออก
บีออกแล้วครับ
เที่ยมันสิเย็นนี่ก็ร้อนอยู่ในก้อนมันสิสุกมันสิร้อนลวกกันอยู่ในหั่น
ยิบไปเรื่อยเลยครับ
พอแต่มันเย็นเราก็จังเอามาบีใส่น้ำแล้วก็คนต่อบาดนี่
เป็นพญาเลยครับ
พญา บ่แซ่บก็ไปหาหมอ ว่าหมอเฮ็ดแซ่บ
บ่ครับพุ่นเป็นไข่
<laughs>
นี่ ถ้ามาบ่แซ่บไปหาว่าบ่เป็นไข่นะครับเป็นไข่เรากินของยังบ่คนไข่ยังบ่แซ่บเลยครับ
ต้องไปหาหมอแม่นบ่
เนี่ยต้องไปหาหมอครับ
โอ้ โอ้หั่นตับครับนี่ ซิมตับให้เบิ่งจักตอนนะครับ แต่คนโอ้ย มันดี
เสาร์วันหยุดบ่ครับนี่
แล้วมันหยุดครับ ครับ เมื่อที่มันสุกจักหน่อยนะครับแล้วเราก็ไปปรุงไว้นะครับอย่าให้มันสุกคักเด้อครับ
แต่ว่านี้ครับ
มันทำสุกคักนี่เราเอาไปปุ๊บมันที่มันสิเย็นนี่ความร้อนมันยังอยู่ในตอนนั้นอยู่เลยครับนี่ โอ้ไข่เป็ดไหม บรรยากาศต้นไหม
ไม่ครับถ้าออกว่าบ่
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน
โอ้ยมันอันเอาซุ่มมันท่านเดิน
ให้มันละอุทั้งในอ่ะในมันให้มันละอุก่อนเฮาจึงเย็นเฮาจังนั่น
ดิ ครับ อัตโนมัติเลยบอกจะได้ต่ำ
อัตโนมัติเลย
มันก็เป็นแดงๆอยู่
บัดนี้เฮาก็
ฮะเป็นแดงๆอยู่
นั่นละ
แดงๆมาจีอันความร้อนมันเลย
แม่นมันสิพอดีมันสินุ่มเลยตัวทางใน
บ่เชื่อเว้ย
คันเฮาสุกปั๊บเลยมันสิแข็งแกร้มันบ่แซ่บ
อันเราฟาเฮ็ดว่ามันบ่อยเลย
แม่นครับคันเฮานั่นจังซี่เฮาก็ไปหาผักกลับก่อนแล้ว
ผักกับโอ้ยผักสวนครัวเฮาก็เบิดก็เป็นเด้อครับบัดนี้
ครับเฮาสิมีหยัง โอติม
พิงไว้รัดเจ็บพิงไว้รัด
ี เพราะว่า น้องนุ่งเฮานี่แบบว่าคัน เฮาต้องเฮ็ดต้องมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับเราเป็นคน hyper นะครับ อยู่ซื่อบ่ค่อยได้นะครับ
เอาลูกโดดป่ะครับลูกโดดไหม
นี่ครับ เอาครับลูกโดด
อันนี้ห้องกระต่าย
สวนครัวเฮาครับเบิ่งกันครับไป
ตายเบิดแล้ว
ดู
สวนกล้วยกระต่ายก็เป็นเว้ย
สวนครัวรอรัก
ไอ้แม่นั่นเอาหอมเปรี้ยวก่อนนี่
สวนครัวรอรัก
หอมเปียกก็มีนะครับหอมเปียกนี่
ว่าผู้ใดเป็นผู้ปลูกผู้แรกครับซื้อวางได้ก่อนครับนี่
โอ้ยกับผมนี่แหละครับ
ว้า
เดี๋ยวหอมเปีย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 
ถูกต้อง
เชียร์รักลูกผีเชียร์รักลูกผี
ปลูกไว้เพื่อน้องยังครับ
ผมไปกินนี่นะครับ
เอา
เฮ้ยไม่
บ่เพื่อน้อง บ่น้องหวังน้องได้บ่ เอา น้องได้ก็น้องนั่นแหละครับผม เอา ไปครับ
หอมเปีย
มีหอมเปรย์ก็มีบ่ครับป้าดหอมเปรย์
แม่นครับหอมเปียก็มีครับ จกแห้งบ่ได้เด้อครับนี่ครับสวกมือทกปั๊บเลยครับนี่
ป้าดหนามป้าดใบมันสมบูรณ์เนาะ โอ้ดินดีครับดินดี ดินดีครับบ้านน้องนุ่งครับมื้อนี้ ถึงหน้าน้องนุ่งครับ เอา โอเค
หัวทองก็มีแล้ว
ผักกับเฮาในซ้ำนี้แหละครับ วันนี้เฮาก็สิคิดหานะครับวันนี้ ติดตามกันต่อไปครับ
บ่ได้
เอา
แม่น
เว้ยขึ้นรถบ่ได้
สายนี้เฮาก็สิบีนี่ออกนะครับ
กล้วยขึ้นรถบ่ได้ไหม ว่า
บีออกเลยบีละเอียดละเอียดเลย
ยายคำผมวัน สองตัวแสนไปกว่าแสนกว่า
ยันกลัวไปเว้ยตัวของตัววัน
กล้วยไหม เอาแต่เขาซื้อไปอยู่ ผมซื้อไปเลี้ยง
ท่านในเลี้ยงนะครับมันแพงที่เว้ย
กล้วยกำลังเป็นค่าได้ปล่อยอยู่นี่
เลี้ยงเอางาม
ยองก็ได้ตัวมือยองเลย
ว่าเป็นโรคไร เว้ย
ถุงพ่อผมมา
แต่ว่ากล้วย
มันฮ้อนมันบ่
เห็นเขาจะ
<laughs> มันฮ้อนเลยที่
ก็ได้ปวดไม่ได้เลี้ยงกล้วยมาปล่อยไหม
ก็หมูป่าผมยังสิเป็นทาสได้อยู่เลยเนาะคนเป็นโรคเรียนหาซื้อหมูป่าไปเลี้ยงเพราะว่ามันเป็นโรคบ่สู้หมูเขา
เอาใส่ถุงป้องกันนะครับ นี่ น้อง
เนี่ยนะซุ่มมาท่านท่านผมมาถามสองเจ้า
แซ่บๆรสมันนี่
บอกกันนะเอาไปคุณประกันคุณไอ้
มันมีเวลาเฮ็ดอยู่เสียเฮ็ดพอกัน
ผมท่านบอกว่าใครมัน
อ๋อเขาบ่ใส่เบิด
เอาวันนี้เฮาคั่น คั่นแล้วเฮาก็สิเอาน้ำร้อนใส่นำจักหน่อยนะ พอได้ให้มันสุกๆ นะครับ ครับผม เฮาก็บี้แล้วเฮาก็น้ำใส่นะครับ น้ำร้อนนะครับ ใส่เข้าไป มันอยู่ทางในที่บ่ทันได้สุกนะครับ
มันเป็นแล้วหมอบ่เอาพร้อม หมู่บ้านก็บ่เอาซั่นดอก
วัดป่าพุ่นเนาะ ผู้ใด
เอาละ
สูตรวัดป่าคือกันเนาะ
เทลงเลยเป็นจับ ยกน้ำเทที่นี่เลย ไข่ก็เอาออกไกลๆ นี่ครับผมท่าน อันนี้พอได้เฮา
บอกว่าให้ข่อย
ลวนให้มันสุกแล้ว แล้วเฮาก็สิเอาเครื่องในที่หั่นไว้แล้วนะมาใส่ในนี่นะครับ แล้วก็ปรุงนะครับ โอเคครับ แล้วติดตามต่อไป
ครับ ขั้นตอนของสูตรสนามบินมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้คั่นเลือด คั่นเลือด
คั่นเลือดก่อนครับ
คั่นเลือดพะนะ เพิ่นว่า
คันเลือดแปลงนี่ เลือดแปลงนี่ก็สิห้ามให้มันถืกตะไคร้เลยเด้อครับเด้อ เลือดแปลงนี่บ่ถืกกับตะไคร้เลยล่ะ เพราะว่าตะไคร้นี่เฮ็ดให้มันเป็นน้ำนะครับ ให้มันแก้คาวในตัวมัน
แต่กับถ้วยนี่ถืกกันอยู่เนาะ กับถ้วยเนาะ
ถ้วยก็ถืกกันครับ
บ่ถืกกับตะไคร้ปานใด
เลย หัวเลยครับ
นี่ล่ะ จังว่าเขาได้เอิ้นสูตรสนามบินครับ มันมีความสลับซับซ้อนหลายแนวเด้
ตะไคร้นะครับเด้อ อันเลือดแปลงนี่ถืกตะไคร้บ่ได้ ห้ามใกล้ต้นตะไคร้เลย กว่ามันนี่ห้ามเด็ดขาด แต่ว่าคันลาบเลือดสูตรสารคามนี่ต้องเจอนี่
น้ำบ่ต้อง
ต้องอีกหน่อย มันข้าวออกมันเถอะ
ตัวนี้
หอมตะไคร้เลยมันเถอะ แต่ว่าบ่เป็นตอนเด้พี่น้อง
เอาตะไคร้นั่นอย่าถิ่มนะครับ สูตรสนามบินต้องเอามาถิ่มลงในหม้อเด้ ตะไคร้คั่นเลือด
มันเหน็บใส่หม้อ มันเป็นน้ำตกนะครับ
ตามสูตรเพิ่นว่ามันเถาะ
ว่าเลือดนี่เขาเจ้าแพงหลาย
บ่ได้หันหัวหน้าเอธนาไลฟ์สดมาบอกว่า ต้องเอาตะไคร้ถิ่มลงในหม้อพร้อมได้ลูกพี่ว่าซั่น คือสูตรสนามบินว่าซั่น มันสิแม่นอีหลีตัวนี่
สนามบินในสุวรรณภูมิ
โอ้ นี่นั่นๆๆ หัวหน้าบอยลูกพี่เพิ่นเอาลงใส่แล้ว โอ้ นี่ๆๆๆ ครับ นี่สูตรสนามบิน นี่ นี่แล้วหม่องที่เด็ดมันเริ่ม
กันคนลาบครับ
เริ่มเผยเคล็ดลับไปเรื่อยเด้
เอาๆ คนร้อนมาครับนี่ นี่
ยังไม่กันเติมความหวานบ่
ครับ วันนี้เฮาก็สิใส่จานนะครับ
เดี๋ยวสิไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ตักใส่จานเลย
เอาเลือดใส่ก่อน
เดี๋ยวให้พ่อเอาตักนี่ใส่ก่อน นี่
ไปเฮ็ด
ต้องสีนะครับ มันจังเป็นตากินนะครับ คันเฮาสิตักใส่ถ้วยเลือดเลยนะ มันสิซาดิสเกินไปนะครับ
กินได้แล้วค่ะ รับนี่เด้
พอแล้ว
เอาเราบ่คาร่ำนะ
นี่ก็
เพราะว่าเราแข็งแรงแม่ก็แล้ว
เทลงไปที่คั่นแล้วนะครับ เทลงไป
ลูกสองเด้อ ลูกสอง
นี่ พอครับ บ่ต้องหลายครับ ส่ำนี้พอครับ
มันใส่น้ำแข็ง
นี่ อันเฮาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ไอ้เตี้ย เอาเอกสารจะเอาไป
ลงครับ เอามานี่
เอาหัวหน้า
ให้ซิมนะครับ
ใส่รถเจ้า
มาให้
เพราะว่าบ่ไหวหั่น
ว่านี่บ่
ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่โอมั่มเรา
เอาจ้องมายังใส่ให้เรามา
เอาสิลองซิมมันก่อนนะครับ
นั่นพอว่าเราขึ้นมาบ่ได้หมู่บ้านนี่บ่เลยเรากินของเราเองเนี่ยบ่ได้ม่อมยากเด้อ
เข้มบ่
มื้อนี้ก็เย็น
ง่ายกว่า
นะเนี่ย
ร่มแบบ
เอายังอีกบ่
บักนาวบักนาวอีกหน่อย เพียงเดียวเท่านั้น
ข้างนอกกลับมา
ลัดลัด
เนี่ยบอกแล้วเนาะมันเย็น
ถ้ากินข้าวแล้ว
แซ่บครับ ใส่เข้าไปหิวข้าวยาวๆเลยครับ
โอ้ยหม้องนี้มัน
เอาลองบ่ลองบ่ครับท่านนางตาเอา
บ่เคยกินจักเทื่อเลยครับนี่
เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
บ่เคยกินดีอันมันลูกหมูเลยครับ ลาบก้อย ก้อยหมูที่ผมก็บ่เคยกิน
อันนี้ลาบ เอาบีบน้ำใส่หน่อย
มื้อนี้จักหน่อยกันนะ
นี่
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
แล้วมันกินก๋วยเตี๋ยว
แซ่บๆ โลดมื้อนี้
กินข้าวได้อีก
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งมื้อนี้
ต้มกับไปยำกินอีก
บ่แม่นกูหิวข้าวเด้ กูมา
บักพริกหน่วยเตรียมไว้
บ่ คือบ่อยาก
นี่ผักกับเฮาบักพริกอย่างเดียวนะครับ ผักกับเฮา
ไข่หลายมื้อแล้ว
นี่มันแนมเห็นลูกชิ้นได้
นี่
เป็นมาคือเป็นตาแซ่บ
โอ้
เอาเอ็ดไปใส่คือออกไปข้างนอก
มาได้
มันไปกินข้าว
เอาครับ
ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง
ไป
แซ่บๆ โลดพี่น้องมื้อนี้
ไปไป
เพราะว่าโครงการนี้
ต้องให้เอื้อยไปเบิ่ง
มี 500
500
จวดครับ
เดี๋ยว
พี่น้องตารุ่นนี้ เอา
ออกไปกินข้าวไปร้าน
นี่
ร้านน้องแฟน ออกไป
แซ่บๆ โลดมื้อนี้ ผักกับครับ ตบตูดบ่ครับนี่ โอ้ สุดยอด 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 เอา เชฟบีม เชฟบีมลองมานะ
ไข่สดมากัด
เลี้ยงเบียร์ได้มั้ย
ปวด
ตะไคร้ ซอยตะไคร้มาดิ
ครับ ใส่ใจบ่ดอก
แต่เดี๋ยวมัน
ผู้ใดก็
ได้ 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 ได้
บ่ให้บ่
วันนี้ผมจะลองชิม
เอามาเลยรัด เอามาเลย เพราะว่ากูจะได้กินคนเดียวมื้อนี้
เดี๋ยวสามขวดเลย
กูจะได้กินคนเดียวมื้อนี้ บ่ให้กินน้ำกูละ
เลย
ใช่ไหมครับ สามขวดนะ
180
นี่
ไป
แซ่บรสมื้อนี้
ขี่ไปซื้อเลยข้างหน้านั่นน่ะ
ลองมึงครับ
น้ำแข็ง 10 บาท
น้ำแข็ง 10 บาท มันก็ว่าจะให้เหลือเลี้ยงหมูมันบ่เหลือดอก
ได้ ได้ครับ ได้ ได้
เงิน
แซ่บครับมื้อนี้ นี่ครับ ตรงหน้าเฮามีควายสีชมพูพร้อมด้วยครับเด้อ ควายดอนนะครับ สีชมพูชัดๆ เลย ควายสีชมพู หลายเลยนะครับ วัวน่ะ มาอีกเพียบครับ วัวน่ะ เช้าเพิ่นขายไปสองตัวแสนกว่าบาทนะครับ เยอะครับ พวกน่ะ เบิ่งกองทัพครับผม โอ้ บ่แม่นหน่อยนะครับ อยู่ที่สารคามครับ บักหลายเลยครับ ครับผม เฮาก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ เบิ่งกับฝูงบัฟฟาโลเฮาครับผม นี่ครับ